รีวิว Porsche คาเยน Hybrid ของเรากันค่ะ คันนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเบนซินและไฟฟ้าเลย ไฟฟ้าล้วนเนี่ยสามารถวิ่งได้ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไฟหน้าเนี่ยนะคะ เขาให้มาเป็นไบซีนอน ปรับองศาตามการเลี้ยวของพวงมาลัยด้วยนะคะ ตัว Daytime Running Light เป็น แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกมาให้ ล้อของเขาเป็นล้อเทอร์โบแม็ก ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ซึ่งใหญ่มากนะคะ พร้อมกับเบรก Porsche ด้านข้างของรถเขานะคะ จะมีโลโก้ไฮบริดบ่งบอกชัดเจนว่าเขาเนี่ยเป็นไฮบริด ไฟท้ายของเขาเนี่ยเป็น แอล อี ดี ทั้งหมด พร้อมฝาท้ายไฟฟ้ากดปุ๊บปิดปั๊บนะคะ ท่อไอเสียของเขาเป็นท่อคู่แท้นะคะ เปิดท้ายมาด้านหลังกว้างจุสัมภาระได้เยอะทีเดียวค่ะ พอเปิดตรงนี้ออกมาด้านล่างเนี่ยเป็นที่เก็บแบตเตอรี่ที่เขาฟื้นฟูมาแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ฉะนั้นเรื่องแบตไฮบริดของคันนี้หมดห่วงค่ะ มาชมภายในกันบ้างค่ะ เบาะของเขาเนี่ยเป็นเบาะหนังแท้ อีกทั้งยังปรับไฟฟ้าได้ สิบแปด ทิศทาง มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานค่ะ ปรับอุ่นเย็นได้นะคะ เบาะของเขาเนี่ย แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction ค่ะ มี cruise control มี paddle shift มาให้ครบๆค่ะ ด้านหลังที่นั่งผู้โดยสารกว้างนั่งสบายแน่นอน อีกทั้งยังมีแอร์ที่ห้องผู้โดยสารมาให้ด้วยนะคะ เครื่องเสียงของเขาเป็นเครื่องเสียงจาก Bose หรือท่านใดสะดวกเรียก Bose ก็ได้ค่ะ เกียร์ของคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ S-Tronic แปด speed ปุ่มควบคุมต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ด้านบนเป็นปุ่มควบคุมไฟซันรูฟต่างๆ เปิดปิดได้จากตรงนี้ แล้วก็เขาจะมีม่านบังแดดมาให้นะคะสำหรับใครที่ร้อน แรงม้าคันนี้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ แรงม้าถือว่าแรงทีเดียวสำหรับรถที่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไฮบริดประหยัดน้ำมัน แต่ก็ชอบความเร็วแรงไปด้วยคันนี้ตอบโจทย์ทีเดียวค่ะ